สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูว่าผักอะไรนะทำไมปลาเขาถึงชอบกินจังเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเพื่อน เขาจะชอบกินจริงหรือเปล่าครับเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับผม เริ่มที่จะพากันมากินแล้วครับเพื่อน นี่ครับ เป็นอาหารชั้นดีสำหรับปลากินพืชครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นปลานิลแล้วก็ปลาดุกนะครับ เขาจะชอบกินมากเลยครับ เพราะว่าจะเป็นผักชูรสนะครับเพื่อนๆ ผักพวกนี้ก็จะเป็นผักชูรสครับผม ที่เขามีใบใหญ่เป็นพิเศษครับ และปลานิลปลาดุกที่เราเลี้ยงไว้นะครับเพื่อน เขาจะชอบกินมากเลยครับผม นี่ครับ เริ่มมากินแล้วครับ เหลือแต่ก้านครับผม แต่ว่าใบนั้นหายไปหมดแล้วครับ นี่ครับ บางยอดก็เหลือแต่ก้านนะครับผม นี่ครับ ปลาเขาชอบกินมากเลยครับ จะเป็นผักชูรสนะครับเพื่อนๆ ที่ปลาเขาชอบกินครับผม และที่ไร่ของเราก็จะปลูกไว้นะครับเพื่อนๆ ปลูกไว้หลายต้นพอสมควรครับผม เพื่อที่จะเป็นอาหาร ผมเป็นผักที่ดีมีประโยชน์นะครับ นอกจากจะเป็นผักที่คนกินได้แล้วนะครับ ปลาก็ยังชอบกินครับเพื่อนๆ นี่ครับผม เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ